เป็นแนวนี้เนาะ
อืม
เอ้ารถคันนั้นของพ่อเท่าใดก็
คำมืดปืดตา 998
ฮะ
คันไหน
นั่น
คันขี่มา
แม่น
998
998
เมื่อหันเขาว่าหมาขี่รถ
998
<laughs>
เอาติ๊กฝัน
นะ
รอบก่อนน่ะติ๊กฝันติ๊กเว้าสู่เขาเจ้าฟังเนาะติ๊กนั่งไลฟ์สดเว้าสู่เขาเจ้าฟังเขาเจ้ายังคอมเมนต์มาเลยว่าป้าเซียนทำไมความฝันเซียนถึงแม่นจังเลยซั่น
อืม อืม
ติ๊กฝันว่าติ๊กคิดฝันว่าขับรถไปเป็นตามขบวนตามขบวนแม่นบ่รถเฒ่าพ่อนั่น9818
9818
แม่น
อืม
รถเฒ่าพ่อน่ะนำหน้า คือจั่งไปปัวคนคือจั่งไปรักษาคน พอเลขออกแล้วแม่นบ่แล้วมันก็สิมี ติ๊กก็สิฝันไปจั่งซี้นะ
เมื่อหัน เมื่อเลขเมื่อหันออกทะเบียนรถทุกคัน
ว้าย ติ๊กคิดใจหนึ่งใจสองกูสิซื้อ78
คันแคปมันนะกะ99185
อืม
คันอีดำกะ654
แม่น
มันก็ไปออก 64
มันก็ออก 64
มอไซค์กับ1964 <laughs> มอไซค์ อีขาว
เออก็ขี่รถเบิดล่ะคนก็เป็นคนนั่นล่ะขี่รถบ่แม่นอิหยังขี่ดอก
เอาไว้ไว้แต่ขี้นะ เขาเจ้าว่ามันหยังขี่รถด้วย คิดว่ามันหยังกันนะหมดบ่สนุก
ห้วย
มันก็ธรรมดามันก็ธรรมดาแล้วสนุกมันบ่ได้ฝันเกี่ยวเนาะกันฝันเกี่ยวกับบ่เหลือคือกันแล้ว
คันแม่น เข้า
บักเพิงก็สิจัด
คันแม่น
หนักๆคือกันเนาะ
คันแม่นนั่นก็สิบอกว่าให้นำเลขปู่หวาดแหน่เด้อนะ
อืม
แต่ว่างวดนี้นี่นำเลข ติ๊กว่ามัน5885นี่มันเป็นตามาอยู่
5885นี่ติ
แม่น 5885มันก็สิจงไว้ให้หยังล่ะบัดนี้
เอามันก็บ่อ่านแล้วบ่ อืม
อันหลวงตาน้อยว่าอันหลวงตาเพิ่นมาเนาะ หลวงตาเพิ่นมาเพิ่นละว่า อันไปหาซื้อ85บ่ได้ จักหม้องลอตเตอรี่
อืม
เพิ่นมามื้อวานนี่ มาพร้อมกันกับฝนตกพร้อมเลยมื้อวานนี่ฝนตกเกียจะไปหอบข้าว หอบข้าวหอบน้ำโอ้ยจะแม่นยากลำบากซะเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดนาเฮ็ดยากตัวหัวก็แล้วคือกันหัวก็ขึ้น
มาทีแรกจังไดเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาข้าวขึ้นแล้วมื้อวันเสาร์นี่ผมแต่ได้ตากมื้อวานกับมื้อนี้แหม
อืมเอาเดี๋ยวพายุลูกนี่ก็สิเข้ามาอีกแล้ว เห็นบ่วางแรงห้อง
โอ
เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
้ยสุดยอดเลย
คันบ่ขาฟ้าห้องสิได้มาแต่เวียนอยู่ อันนี้ตามกันจนค่ำจนมืดมื้อนี้แอดมินเนาะ
เอ้า กระทาพ่อมาอยู่เด้ถ่าจถ่าแล้วถ่าอีก ติ๊กก็บ่ได้
ก็ว่าตั้งใจว่าสิมานั่นล่ะ
ติ๊กผัดบ่ว่างยามกลางเว้นเนาะ
ว่าโอ้สิมาเอา อันความฝันเซียนติ๊กให้พี่น้องเพิ่น ไปเบิ่งกันนะหาเทียบเป็นโชคลาภซั่นเด้
กะทาพ่อมานี่ล่ะติ๊กก็บ่ได้มาที่ติ๊กก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะเพราะว่าหยัง
บ่ยากนำเขา
ห่วย ยากนำเขาแล้วเนาะ ปวดหัวคักจะได้พี่น้องเอ้ยตากแดดแม่ๆปานนี้ฟ้าฝนมานี่ก็พร้อมเตรียมฮุบเข้าอย่างเดียวสิบ่อยากพาก ไปกับบ่มีหยังเกิดขึ้นกับฟ้าฝนจุลพี
ของบางคนเกิดนอไหมเซียน
ห่วย
<laughs>
นั่งไห้อันเฝ้ากองเขาพุ่นละ
ใส่คือนั่น
เลขออกมื้อวันที่16บ่ วันที่17เลยฝัน วันที่17นี่
ฝัน
ฝัน
ล่างหัวเลขเลยตอนนี้
แม่นฝันย้อนเจ้าของไข้ก็บ่จักหรือจั่งใด มันเวียกเมียเวียกไข้ก็บ่จัก ฝันว่าจั่งซี้ ลูกปวดท้าย ลูกปวดขี้นี่แหละ
อืม
ลูกปวดขี้ก็เลยแม่หนูปวดขี้ว่าซั่นก็ไปล้างขี้ให้ลูก แม่ก็เลยว่าแม่ไปขี้แล้วแม่เสร็จแล้วว่าซั่น
อืม
ขี้ลูกเว้าก็ขอโทษหลายๆเด้ออย่าอันนั้นเพราะว่ามันก็ฝันว่าจั่งซี้
คันบ่ซั่นสิบ่เข้าใจ
เออ
ว่ารถ
ลูกแล้วก็ขี้จั่งใดจั่งไปขี้สีเขียวขี้เขียวแบบเขียวขี้ม้าเฮานี่แหม
อืม
เขียวแล้วก็เหม็นแรงเออก็เอาอัน แม่หนูขี้เสร็จแล้วเพิ่นว่า ก็ขี้หนูก็ไปล้างขี้ออก อันแขนอันน้ำมือนั่นล้างจั่งใด ก็บ่ออกล้างจั่งใดก็ยังเหม็นคือเก่า อันปลายผู้แขนจั่งซี้แหมเขียวอึมลืมอยู่หั่นบัดนี้
อืม มันติดเลย
แม่นล่ะบัดนี้เฮ็ดจั่งใด ก็ล้างบ่ออกบัดนี้ เอาสบู่ล้างก็ยังคือเก่าเขียวอึมลืมคือเก่าโอ๊ยทำไมหนูมาขี้ให้แม่ ไอ้ล้างลำบากจังเลยลูกว่าซั่นแม่ว่า
อืม
ห้วย ขี้เหม็นคักเหม็นแหน่บัดนี้ก็บ่ไหวแล้วซั่นดอกติ๊กว่า บัดนี้ติ๊กก็เลยว่าเอ้า
ขย้อนนั่นว่า มาเถินมาเถินเนาะถ่ายพ่อมา
โอ๊ย ถึงว่าเอ้า
<laughs> หนึ่งยากเขา
ยากทุกคนก็ยากเขาเพราะย้อนฝนตกเนาะ ที่ก็กูเมียขึ้นมาอู้กูก็มาเมียคักแต่เนาะเมียน้ำดมขี้ลูกคักแต่เนาะในความ
อืม
ว่าเจ้าของฝันนั่น มันเหม็นคักหลายก็จนว่าหูเมียเนาะ
อืม
เหม็นขี้นั่นน่ะเขียวคักเขียวเนี่ยนี่เขียวอยู่หม้องแขนนี่
บัด
โอ้ยลูกเกินมาก็ได้ตำราฝันทันแล้วว่าได้ขี้แล้วว่าได้ก็เบิ่งแล้วลูกขี้เหม็นเหม็นล้างจังไดก็ยังมีกลิ่นเหม็นคือเก่าอยู่
ก็เบิ่งเลยติ <laughs> อืม
เว้าจังซี่ลัทธิจังซี่ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันมีศูนย์แน่เพิ่นว่า โอ้ยไปเบิ่งในตำรามันคือบ่มีศูนย์เนาะบาดที่นี่ว่า มันเป็นว่าเลขนำโชคตัวนี้ได้บัดนี้
เป็นจังได
เลขนำโชคเพิ่นเป็น5กับ9เด้
เป็น5กับ9เลขนำโชคเป็น5มี5กับ9
แม่น แม่นเลขเด่นนำโชคนี่5กับ9
อืม
บาดนี้เลขมงคลเด้บัดนี้เลขมงคลนำโชคเด้บัดที่นี่
อืม
มันสิเป็น53กับ 88
53 อืม
21 22มันคือมีเลขเบิ้ลสเนติกว่านั่น
มี22งั้นคงบ่แน่เด้อ อย่าลืมว่าสัญจรเด้อ
บาสัญจรแล้วก็วันศีลพร้อมเด้มื้ออื่น
นั่นแหล้ว
คักบ่คักโตดสองเลย
อืม
บาดนี้เลขมันก็สิเป็น253กับ239
อืม
มันคือมีสองแท้ซะเด้ความหมายนี่ ติกว่า คันสิ
ใส่เอามาเบิ่งกันนะ อันไอ้ที่เขียนไว้
เอ้าอันนี้มันเป็นอันนี้อาจสิมีเลขตัวนี้อาจสิเป็นตัวแถมนะนี่
อืม
ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวแถมของเลขธูปที่เขียนให้
อืม เดี๋ยวสิเบิ่งกัน พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำก่อนนะครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้เด้อครับเด้อเพิ่นเอา ปากกาธรรมดาเขียนนะครับ
พ่ออันนี้น้องเขาบอกว่าไม่กลับใช่ไหม
ใช่ ตามความฝันเซียนติ๊กนะครับเพิ่นก็ฝัน เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเมียนขี้เมียนท้ายลูกเพิ่น เพิ่นก็เลย ไปเบิ่งตำรานะครับ ตำรานี่ก็เป็นเลขเด่นนำโชคนะครับมี5กับ9เลขมงคลนำโชคนี่สิมีอยู่ ทั้งหมด6คู่นะครับมี53มี88มี21 22นะครับ เลข3ก็รวมทั้งเลข3ตัวนะครับเลข3ตัวมี253 239นะครับ อันนี้เพิ่นแถมให้นะครับเพิ่นว่าเพิ่นแถมให้ เลขธูปงานบวงสรวงอำเภอสามชัยนะครับ
2 4
808นะครับ
5
810 608 908อันนี้ก็บ่แน่นอนนะครับเด้ออาจจะเป็นเลขหน้าเลขหลังก็ได้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
2 4 2 8 10
สำหรับความฝันของเซียนติ๊กนี่เพิ่นเน้นนะครับ เพิ่นเน้น88นะครับ
2 4
เพิ่นเน้น88นะครับ
10 12 14
ถ่าย คลิปค่ำๆมืดๆนะครับ เอาโค้งสุดท้ายอีหลีน่ะ
เมียนค่ายากตะเขาตะน้ำหลาย
พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้แบบเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นนำนะครับ บ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่าสิออกตัวใดมาตัวใด
เลย แม่น
เลขทุกตัวมีสิทธิ์ออกนะครับ บางเทื่อสำนักง่ายๆเจ้าดังๆก็บ่มาก็มี
2 4 6 8 10 12 14
นะครับ คันพี่น้องอยาก ปรึกษาหารือกับเซียนติ๊กนะครับกับเบอร์โทรของเพิ่นข้างล่างนี่นะครับเด้อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4
0830202909 นะครับ หาให้พี่น้องโชคดีโชคมันนะครับเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยๆกับความฝันของเซียนติ๊กนะครับ อย่าลืมเด้อเลข3ตัวนะครับ
แม่น แต่ว่าระวังเลขเบิ้ล
ครับเลขเบิ้ลก็ระวัง 22 นี่เนาะ
อาจจะเป็น ใช่หรือ22แต่ว่า88นี่88อาจจะเป็น808โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่สิ088 เด้อ
มันอาจจะเป็น088ดิ
มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อาจจะเบิ้ลได้
อันนี้เลขเสี่ยงทายเพราะว่า พ่อพราหมณ์เพิ่น อธิษฐานจิตแล้วเพราะว่าจะบอกว่าพ่อพราหมณ์อธิษฐานจิตให้แน่ให้พี่น้องเพิ่นได้ ตัวเลข ตัวดีนะ ความหมายนะ
ครับ โศกๆมันๆเด้อครับเด้อมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายนะครับตามรอบเดียวนะครับตามเซียนติ๊กรอบเดียวงวดนี้นะครับ มันขายากเขายากน้ำอยู่ก็เลยบ่ได้ตามกัน โชคมันร่ำๆรวยๆโชคดีตอน4 โมงแลงนะครับเด้อวันที่1 ธันวาคม 2565 ครับ